น้ำรพีภัทรผ้าขี้ริ้วห่อทองแท้จริงเป็นเศรษฐีไก่ชน เปิดอาณาจักรบ้านทุ่งน้ำรพีภัทรเลิกเป็นพระเอกแต่งอดีตนางงามเชียงใหม่ น้ำรพีภัทรเอกพันกุลนักแสดงมากความสามารถเล่าย้อนชีวิตในวงการบันเทิงไม่เคยคิดเป็นดาราดังและวีรกรรมสุดโต่งเผยปัจจุบันสุขใจงานแสดงควบคู่เกษตรกรและเป็นหัวหน้าครอบครัว เปิดซุ้มไก่ชนของเหล่าดาราศิลปินอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่คร่ำหวอดในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับหนุ่มน้ำรพีภัทรที่เคยโด่งดังเป็นพลุแตกมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองแจ้งเกิดจากการประกวดเวทีดังในยุคนั้นและก้าวเข้ามาสู่นักแสดงวิกหมอชิตเมื่อถามว่าตอนนี้อาชีพนักแสดงควบคู่กับการทำฟาร์มใช่หรือไม่ทางด้านน้ำตอบว่าหลักๆตอนนี้ควบคู่กันไปทั้งอาชีพนักแสดงแล้วก็เกษตรกรและยังรับละครอยู่เรื่อยๆครั้งละเรื่องอาจจะนานหน่อยให้แฟนๆได้ติดตามส่วนครอบครัวตอนนี้มีลูกแล้วสามคนน่าจะเป็นนักแสดงในรุ่นราวคราวเดียวกันที่มีลูกเยอะที่สุดแล้วโดยถามว่าการเป็นคุณพ่อลูกสามเหนื่อยไหมจริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นคนเลี้ยงลูกและก็คนโตเริ่มรู้เรื่องแต่ยังมีความเป็นเด็กเล่นสนุกอยู่อาจจะเหนื่อยในช่วงการเรียนออนไลน์เพราะต้องเรียนพร้อมกันสองคนคนโตก็รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรส่วนลูกคนที่สองยังต้องประกบอยู่ส่วนใหญ่ภรรยาผมจะเหนื่อยตรงนี้ส่วนผมจะดูแลในฟาร์มเมื่อถามว่าการทำฟาร์มนั้นเหนื่อยไหมเขาตอบว่าตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วช่วงที่ผ่านมากระทบทุกอาชีพทั้งอาชีพนักแสดงอาชีพเกษตรกรรายได้หลักๆมาจากไก่ชนแต่เมื่อสนามไก่ชนเปิดไม่ได้คนก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไก่ชนไปทำอะไรแต่ก็ยังดีที่ว่าเราขายเป็นไก่นักกีฬาที่เป็นสายพันธุ์ดีพอเวลาไม่มีไก่ชนก็เป็นช่วงของการพักโดยทางน้ำรพีภัทรเล่าต่อว่าอาจไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งมากแต่ก็ถือว่าไม่เข้าเนื้อทำแล้วมีความสุขทำแล้วชอบมีเงินพอเลี้ยงลูกน้องค่าใช้จ่ายต่างๆนอกจากไก่แล้วก็เริ่มมีควายที่เลี้ยงมาได้สองปีกว่าๆผมโชคดีที่มีพรรคพวกพี่น้องและกุนซือดีเลยประสบความสำเร็จค่อนข้างเร็ว